พี่เพิ่งนอน พี่พลอย อ๋อ สลับกันนอนได้เมื่อนี่ เมื่อหันโอ้ตอนตอนเศร้ามัน อ่า ไปกัดผมพี่นะ อ๋อนั่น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  ตามมาแล้วตามมาแล้ว ตาไปซื้อของมาแล้วโน่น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 ตามมาแล้วตามเร็ว เหยียบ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  ไม่ใช่ไม่ใช่เหยียบเหยียบ เหยียบให้มันไป ไปเร็วๆ มดกัดนั่นแหละ โอ้ยโอ้ยมดกัดเลยมดกัดเลยโอ้ย นั่งไหมนั่งไม่ได้ค่ะมันหนัก ไม่ไม่ค่ะขอบคุณนะคะถึงแล้วเหรอคะ ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วเอา สลับกันขี่แล้วเอา สลับกันแล้วเอา ไป โอ้โอ้เอาไปเลยค่ะไปเร็วเร็วเร็วเออ เออ
อืมคิดถึงไหม
แม่ตาแม่ตา
แม่แอนอละ
อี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 
พลอยสิริ
ใช่
เออ ใครนี่ใคร ใครเนี่ย
บอย
เออใครใคร
เพชรตอนแล้
เออ
ว
เพชรนอนอยู่ เพชรนอนยังไม่ตื่น ตื่นแล้ว เออ
ตาไปตา
เออ
พ่อตา
อืมเพชรจ๋า พลอยจ๋า
จะไปแต่
ย่าอะไร
จะแตน
ย่าแตน
แตน
ย่าแตน
เย่เย่ตาเย่
อืม
โอเคโอเค
ร้องยังไงร้องยังไง